มื้อนี้สิมาสอนก้อยหนังงัวเนาะพี่น้องเนาะ หนังงัวนี่ต้มก่อน ต้มแล้วก็ซอย ซอยแล้วก้อย สิบอกวิธีก้อย เอาลงใส่หม้อเลย
ตัวกลางว่ะ
อุปกรณ์มันก็มีต้นหอม หอมใบเลื่อย หยัง ใบผักสะระแหน่ มีข้าวคั่วนี่เอง เผ็ดนี่ก็เฮ็ดเอง มันจั่งเผ็ดดีพี่น้อง มีน้ำปลา มีหยังก็ หัวอาหาร หัวอาหารใส่หลายแซ่บหลาย มีปลาแดก อันนี้แหละ ก่อนมัน ขั้นตอนแรก เอาผักลงก่อนเลย ใส่ลงไปโลดผัก ลงไป ข้าวคั่ว บ่หลายก็ได้ สอง จักบ่วงหนึ่งเอา ประมาณนี้แหละ เผ็ดนี่แล้วแต่ มักเผ็ดก็เผ็ด บ่มักเผ็ดก็บ่เอาเผ็ด เนี่ย ใส่เบิดนี่แหละ เผ็ดโลด อู้ ครับ แป้งนัวนี่แล้วแต่เด้อ อันหัวอาหารนี่ใส่หน่อยใส่หลายก็แล้วยา แล้วแต่คนมัก เนี่ย ปลาแดกลงจักก่อนจักหน่อยหนึ่ง บ่ใส่หลายเด้อ ปลาแดกมันสิเค็มพี่น้อง ใส่จักบ่วงหนึ่งก็ได้ บ่วง แต่ค่อยมักเค็มๆ หน่อยจักหน่อย ขลุ่นบัดนี้ ขลุ่นเข้ากันแปลว่าอันเสร็จสิ้น ยับเข้ามาเนี่ย ขลุ่น หยุดก่อน หยุดก่อน สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือหมากนาวพี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นว่าก้อยเนี่ย บ้านข่อยบางเทื่อเขาก็เอิ้นซุป บางเทื่อเขาเอิ้นก้อยนะ แต่หมากนาว มักส้มก็ใส่ส้มพี่น้องเอ้ย แล้วแต่คนมัก นี่ ส้มๆ แหน่จักหน่อยแหน่ นี่ เบิ่งหน้าตามันนี่ เห็นบ่ เป็นตากินเลยพี่น้องเอ้ย หนังงัว หนังงัวซื้อมาจากตลาด นี่ เบิ่ง สิไปเบิ่ง ใส่คำใหญ่เลยนี่ แซ่บ อันนี้ แซ่บ แซ่บ เอาเท่านี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า โอเค บ๊ายบาย